สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่อายุเกิน 80 ขึ้นไปนะครับ เราจะดูแลอย่างไรใน ICU นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ICU พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ICU ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคนสูงอายุนะครับ ซึ่งผมเวลาดูคนไข้ใน ICU เนี่ย ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอายุเยอะนะครับ เกิน 80 เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ 80 90 เนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเจ็บป่วยทีนึงก็เจ็บป่วยหนักแล้วมานอน ICU ใช่ไหมครับ เขาก็มีบทความจาก ของสมาคม ยุโรปนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ ICU เนี่ยครับเขาก็ให้คำแนะนำมาว่าเราจะดูผู้ป่วยที่อายุเยอะมากๆอย่างไรนะครับใน ICU ก็ลงวารสาร Intensive Care Medicine ปี 2025 นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คำแนะนำนะครับเขามีคำแนะนำข้อแรกนะครับ Chronological age should not be used alone as a criterion for admission to the ICU นะครับ ก็คืออย่าดูแค่อายุ อายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขนะครับ เราไม่ได้ใช้อายุเป็นข้อจำกัดในการที่จะต้องนอน ICU นะ บางคนอายุมากแต่สุขภาพแข็งแรง ก็ยังมีนะครับ แล้วก็ โรคนั้นสามารถรักษาให้หายได้เนี่ย เราก็ถ้าเขาต้องนอน ICU เราก็ให้นอน ICU นะครับ เราไม่ได้เห็นว่าสูงอายุแล้วไม่ต้องนอนหรอกไม่ใช่นะครับ เราจะดูปัจจัยอื่นและตัวโรคเป็นหลัก เพราะนั้นอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ต้องมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ ที่ถ้าต้องนอน ICU ก็ต้องนอนนะครับ คำแนะนำข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยให้ คุณหมอเนี่ยนะครับต้องเคารพความต้องการของผู้ป่วยด้วยนะครับ ว่าถ้าเราจะตัดสินใจการรักษาในแต่ละอย่างเนี่ยโดยเฉพาะใน ICU เนี่ยมันจะมีการแทงเส้นเลือดใช่ไหมครับแทงเส้นเลือดที่คอแทงเส้นเลือดที่แขน การใส่ท่อช่วยหายใจ การทำหัตถการอื่นๆเจาะน้ำในเยื่อหุ้มปอดเจาะชิ้นเนื้อปอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เนี่ย จะต้อง ถามผู้ป่วยก่อนเสมอนะครับเพราะพวกนี้อาจจะมีผลต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็ความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยได้นะครับ เพราะนั้นเขาก็แนะนำว่าอันนี้ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยต้องบอกผู้ป่วยก่อนนะครับ ก็เป็นคำแนะนำในข้อที่2นะครับ ต้องถามว่า เราต้องการอะไร นะครับ อย่างถ้าใครมีคนสูงอายุอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะลองถามเขาดูไหมเขาถ้าวันหนึ่งเขาเจ็บป่วยหนักเนี่ยต้อง ใส่ท่อช่วยหายใจอยากใส่ไหมต้องฟอกไตอยากฟอกไหม ถ้าเกิดใส่ท่อช่วยหายใจแล้วถอดไหมต้องเจาะคอจะเจาะไหมอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นคำถามที่ เราจะต้องคุยกันนะครับ ระหว่างหมอคนไข้นะครับ คำแนะนำข้อที่3นะครับเขาก็บอกว่า เวลาประเมินคุณภาพชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นมุมมองแค่หมออย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ใช้หมอประเมินอย่างเดียวนะเราก็จะต้องมีทางตัวผู้ป่วยเองถ้าเขายังพูดได้นะครับแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีครอบครัวนะก็ต้องถามนะครับว่า คิดว่าคุณภาพชีวิตหลังจากนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับในมุมมองของผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวนะครับเพราะบางโรคเนี่ยเรารู้ว่าบางคนเป็นโรคหลอดเลือดสมองมาโรงพยาบาลเนี่ยบางครั้งอ่อนแรงครึ่งซีกมาเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องอ่อนแรงครึ่งซีกอย่างนั้นไปตลอดชีวิตนะอย่างเงี้ย ผู้ป่วยคิดว่าอย่างไรครอบครัวคิดว่าอย่างไรดูแลไหวไหมบางคนถ้ากลับไปต้องใช้เครื่องช่วยหายใจที่บ้านเนี่ยไหวไหมอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องคุยกันนะครับทางผู้ป่วยแล้วก็เรื่องของครอบครัวด้วยว่าสนับสนุนไหวไหม ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนะครับบางทีบางคนไม่รู้ว่าคิดว่ามันไม่แพงแต่จริงแล้วค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับในการดูคนคนหนึ่งที่อายุเยอะแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ คำแนะนำข้อที่4นะครับ ในผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยการดูแลใน ICU นะครับไม่ได้ดูแค่อาการที่เข้ามาเฉียบพลันตอนนั้นเช่นเขาเป็นโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจเราไม่ได้ดูแค่นั้นนะครับเขาแนะนำว่าคุณหมอเนี่ยเราจะต้องดูภาพรวมสุขภาพเดิมของเขาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวที่มาอาจจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจโรคอ้วนโรคไตภูมิแพ้อะไรเงี้ยเราควรจะต้องดูทั้งหมดนะครับแล้วก็ดูว่าก่อนหน้าที่เขาจะเจ็บป่วยหนักครั้งนี้ เขาทำอะไรได้บ้างเช่น เดิมก่อนเจ็บป่วยเนี่ยโอ้โหแข็งแรงดีเลยเดินได้แม้จะอายุ80ความจำดีเยี่ยมเลยอันนี้ฟังดูดีแต่บางคนเนี่ยอายุ80นะนอนอยู่บ้านอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้แล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยญาติต้องดูแลตลอดอันนี้เราจะเห็นว่า หลังรักษาเนี่ยจะต่างกันมากเลยนะครับ ว่าโอกาสที่คนที่ติดเตียงมานานเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็มีโอกาสที่เสียชีวิตสูงเนาะแล้วก็อาจจะต้องดูแลหลายอย่างเลยอันนี้อาจจะต้องคุยกันระหว่างผู้ป่วยและญาติด้วยว่ากลับไปบ้านเนี่ยก็ต้องดูแลต่อแบบนี้ไหวไหมนะครับ คำแนะนำข้อที่5เขาก็แนะนำว่าในการดูแลผู้ป่วยใน ICU นะครับเราจะต้องดูทั้งอาการหนักปัจจุบันและโรคประจำตัว และขณะเดียวกันก็ให้ฟังความเห็นผู้ป่วยด้วยว่าอยากรักษาแบบไหน บางทีเวลาเรามาโรงพยาบาลเนี่ยนะ คุณหมอก็จะบอกว่า ให้ยาฆ่าเชื้อใส่ท่อช่วยหายใจฟอกไตโอ้เดี๋ยวดีกลับบ้านได้ แต่พอฟังความต้องการของผู้ป่วยบางครั้งผู้ป่วยเขารู้ว่านี่คือ เขาทรมานมามากแล้วนี่อาจจะเป็น ครั้งสุดท้ายของเขาในชีวิตของเขาเขาเป็นมะเร็งมานานแล้วเรารู้สึกว่ามันปวดทรมานเหลือเกินขอให้หมอหยุดได้ไหมหมอไม่ต้องฟอกไต หมอไม่ต้องใส่ท่อนะขอแค่ออกซิเจนและยาแก้ปวดก็เพียงพอแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่หมอจะต้องฟังสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำที่เขาบอกมา อันที่6ก็คือว่าเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรไม่ทำอะไรในผู้ป่วย คนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องพิจารณาหลายอย่างมากเลยนะครับ ว่า เหตุการณ์ที่เราจะทำเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรกับผู้ป่วยบ้างมันมีอันตรายไหมมันมีประโยชน์อะไรนะครับแล้วทำแล้วเนี่ย ร่างกายเนี่ยเขารับได้อยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะครับแล้วก็อาจจะต้องคุยกับคุณหมอหลายๆท่านถ้ามีคุณหมอหลายท่านดูแลอยู่นะคุยกับญาติคุยกับครอบครัวก่อนนะครับ โดยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุอย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับโรคหลายๆอย่างที่เขาเป็นด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญในการดูแลนะครับ อันที่7นะครับก็คือว่าเวลาที่เราจะตัดสินใจเนี่ย นอกจาก ดูผลลัพธ์แล้วนะเช่นเรารักษาหลอดเลือดสมองเนี่ยคนไข้อาจจะมีอ่อนแรงครึ่งซีกนะ สิ่งที่บางครั้งญาติสงสัยก็คือว่าอ้าวแล้ว มันจะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยได้ไหม บางทีคุณหมอก็อาจจะบอกว่าอาจจะได้นะแต่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นปี นะครับไม่ใช่หลักวันหลักสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางโรคเนี่ยบางทีเป็นปอดอักเสบมาใน ICU ใช่ไหมครับเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยววันสองวันก็คงถอดท่อช่วยหายใจได้มั้งปรากฏว่าไม่ใช่ปอดเวลามันเสียหายเนี่ยกว่ามันจะฟื้นตัวเนี่ยมันใช้เวลาเป็นอาทิตย์ถึง2อาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะต้องอยู่ยาวอยู่ใน ICU ยาวนะครับ มันมีระยะเวลาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะตรงนี้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาจะรักษาอะไรไม่รักษาอะไรก็ต้องคิดถึงระยะเวลาด้วยนะครับ บางคนคิดว่าเอ้ยเขาเป็นโรคหลอดเลือดสมองเดี๋ยวเขาน่าจะตื่นเนาะอยู่ ICU อย่างเงี้ยปรากฏว่ากว่าจะตื่นเนี่ยอาจใช้เวลาเป็นเดือนนะครับแล้วระหว่างนั้นเนี่ยถ้าบางคนไปอยู่เอกชนเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องทราบข้อมูลตรงนี้ก่อนด้วยนะครับ เวลาที่จะมานอน ICU เนี่ยคุณหมอก็อยากจะรู้ข้อมูลหลายๆอย่างเลยนะครับเช่นเหตุผลในการนอนครั้งนี้ว่าคืออะไร อวัยวะที่ล้มเหลวครั้งนี้มีอะไรบ้างไตวาย ปอดแย่หัวใจวายหรือเปล่านะสุขภาพก่อนนอนเนี่ยเป็นยังไงเดิมเดินได้หรือเดิมก็นอนติดเตียงอยู่แล้วนะครับ มีสมองเสื่อมอยู่ไหมเพราะพวกนี้มันบางทีจะประเมินความรู้ความเข้าใจ ยากแล้วก็อาจจะมีภาวะสับสนเกิดขึ้นได้นะครับ โรคประจำตัวอื่นๆเป็นอะไรเขามีตาบอดหูหนวกไหมพูดไม่ได้เป็นใบ้หรือเปล่าพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ มีการขาดสารอาหารมาก่อนนอนโรงพยาบาลไหม แล้วก็เขาต้องมานอน ICU หรือมานอนโรงพยาบาลบ่อยไหมในช่วง1ปีที่ผ่านมา ถ้าเป็นบ่อยเนี่ยบอกถึงว่าเขาเจ็บป่วยดูร่างกายดูแย่ทรุดโทรมเร็วนะครับ แล้วก็การรักษาขั้นสูงอื่นๆ เช่น ถ้าหัวใจหยุดเต้นจะกดหน้าอกไหมอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้องพิจารณานะ แล้วญาติอยู่ที่ไหน อยู่ตัวคนเดียวหรือมีญาติ แล้วถ้าเขารอดกลับไปเนี่ย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ญาติดูแลไหวไหม บางครอบครัวเนี่ยดูแลไม่ได้นะครับ อันนี้มันเป็นคำถามสำคัญเลยที่บางครั้งเนี่ยคุณหมอก็จะหรือคุณพยาบาลก็จะพยายามถามญาติหรือตัวเราเวลาที่เจ็บป่วยหนักนะครับ เพราะมันจะช่วยการตัดสินใจประเมินได้ว่าเอ๊ะเราควรจะรักษาโรคนี้แบบไหนต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปว่าเราควรจะมีการตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้ป่วยแล้วก็ญาตินะครับในการรักษา การดูแลรักษาใน ICU เนี่ยเราก็ต้องดูแลปัญหาหลายอย่างนะแล้วก็ต้องระวังแผลกดทับแล้วก็บาดแผลที่ผิวหนังด้วยนะครับควรจะมีการเคลื่อนไหวที่เร็วนะครับการเคลื่อนไหวที่เร็วก็ทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ หลัง ICU เนี่ยเราก็ควรจะมีการวางแผนด้วยนะครับถ้าออกจาก ICU กลับบ้านได้อย่างเงี้ยเราจะวางแผนการดูแลติดตามอย่างไรต่อนะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่ทางสมาคม ICU ยุโรปเนี่ยเขาให้ข้อมูลมานะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ